กำลังทำอะไรอยู่นะครับ แล้วสามารถทำได้ต่อเนื่อง เราทำอยู่สามคำนะกำหนดคำว่ากำหนดก็คือกำหนดจิตของเราให้อยู่ที่ไหนกำหนดจิตของเราให้อยู่ที่เท้าเดินไป นะเท้าซ้าย ขวา ก้าวเท้าขวาให้ทราบยกส้นเท้าให้ทราบ ยกขา ยกเท้าขึ้นให้รู้ ย่างก้าวเท้าไปให้รู้ เหยียบลงมาให้รู้นั่นน่ะคือสติมันจะอยู่ที่ตรงนั้น ถ้ามันตายไปเดี๋ยวจะทำพิธีเลย เผาให้อย่างดีเลย หรือเรื่องปีที่แล้วเดือนที่แล้วมัน มีประโยชน์ไหม ไม่เกิดประโยชน์เลย มันจะทำอะไรได้ ไม่มีความจำเป็นต้องไปคิดถูกไหมเธอจะคิดถึงเรื่องอนาคตไหมที่ยังไม่เกิดขึ้นวันพรุ่งนี้ อะไรต่างๆใช่เวลาเราเล่นกีฬาเราต้องมีแผนแต่เราฝึกจิตเนี่ยเราฝึกให้อยู่กับปัจจุบันเราไม่จำเป็นต้องคิดถึงอนาคต เพราะมันยังวุ่นวายมันยังมาไม่ถึง ตั้งอยู่ และดับไป ให้รู้ เห็นการเกิดดับ กมลรับส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าจะได้กระทำในครั้งนี้ ขอทุกคนตั้งจิตมั่น หายใจเข้าสั้น ให้ให้รู้ ลมหายใจ ให้รู้ ท้องพองขึ้นในขณะที่หายใจเข้า ผ่านปอด ผ่านจมูก จดจ่อ ลืมตาขึ้น ค่อยๆลืมตาขึ้น หันทางซ้าย หันทางขวา มองข้างบน กระพริบตามองข้างล่างกระพริบตา แบบแบบโอเคนะเหมือนกันไปเลยไปเลยไปสองฝั่ง
ก็หนูว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะที่เราได้ฝึกสมาธิ ทั้งสภาพจิตใจของเราแล้วก็สภาพจิตใจของทีมเหรอคือทุกคนได้ทำแล้วก็หนูว่า ตัวหนูเองก็นิ่งขึ้นด้วยค่ะก็มันมันส่งผลดีต่อต่อทีมเราหนูว่านะคะ ก็ทุกคนก็เริ่มปรับตัวได้ได้กันอย่างดีแล้วค่ะถึงแม้ว่าเวลาจะได้ไม่ได้ห่างกันเยอะเนาะแต่ว่า เราได้มีโอกาสได้ซ้อมวันที่สองเนาะก็ถือว่า สภาพร่างกายเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็ ก็ขอบคุณทางทางสมาคมวอลเลย์บอลจีนด้วยแล้วก็สถานที่ที่นี่ด้วยที่เขาให้ความอนุเคราะห์ของเราแล้วก็ แล้วก็จะได้แบบ test เกมก็ขอบคุณมากๆค่ะก็ฝากส่งแรงใจแรงเชียร์มาให้พวกเรากันเยอะๆนะคะวันก็เหลืออีกประมาณสามวันเนาะสามวันก่อนแข่งขันนะคะก็กำลังใจของทุกคนสำคัญกับพวกเรามากแล้วก็พวกเราก็จะทำหน้าที่ของพวกเราให้ดีที่สุดค่ะก็ส่งเสียงเชียร์ เสียงเชียร์แรงใจมาให้พวกเราเยอะๆนะคะ
ก็การทำสมาธิของอาจารย์เรานะคะ ก็อาจารย์อยากให้เราโฟกัสที่ตัวเองค่ะ คือเริ่มเริ่มเริ่มจาก เริ่มต้นที่ตัวเองก่อนให้เรามีสติในการทำสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นวอลเลย์หรือว่าใช้ชีวิตประจำวันค่ะ ให้เรา ได้โฟกัสกับตัวเองมันมันจะไม่วอกแวกไม่วอกแวกค่ะ ช่วงที่แบบเหมือน เวลาว่างก่อนนอนเงี้ยค่ะหนูก็จะแบบว่าหาเวลาแบบ นั่งสมาธิสวดมนต์สวดมนต์เสร็จแล้วก็นั่งสมาธิสักห้านาทีสิบนาทีเองค่ะแบบว่าแต่ว่าไม่ได้ทำทุกวันทำบ้างบางทุกครั้งที่ว่างอะค่ะ อย่างแรกก็ขอบคุณพี่คุณ เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทางเจ้าภาพที่จัดสถานที่การฝึกซ้อมให้พวกเราเป็นการ มีสายสัมพันธ์ ได้ยินว่าเป็นครบรอบ ห้าสิบ ปีใช่ไหมคะ ก็เป็นเหมือนเป็นการเชื่อมโยงของของไทยไทยจีนได้ดีมากๆค่ะ ก็ ดีดีใจค่ะ แล้วก็ที่ได้มีโอกาสได้มาซ้อมสนามก็ดีมากค่ะ แล้วก็ ค่อนข้าง ค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็เย็นนี้อาจจะมีลงทีมนะคะ ก็ ยังไงก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ ค่ะฝากแฟนๆนะคะ ติดตามเชียร์พวกเราด้วยนะคะทาง แมตช์แรกวันที่สี่นี้นะคะกับโปแลนด์ ก็ขอให้แฟนๆนะคะ เป็นกำลังใจส่งแรงเชียร์กำลังใจเชียร์มาให้พวกเราเยอะๆนะคะ พวกเราก็จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้สอง point เก้าบวกสองเป็น เก้า บวกสองเป็นเท่าไหร่เราเอามีเก้าแล้วอ่ะพี่มีเก้าแล้ววินเอามาอีกสอง อ่าเป็นอันนี้เก้าอันนี้ เก้า สิบเอ็ดเออเป็นสิบเอ็ดเพราะฉะนั้น หนึ่ง สิบเอ็ดหนึ่งอันนี้ก็หนึ่งอ่าโอเคเป็นสิบเอ็ดแต้ม